จิตใจงาม มารยาทเยี่ยม เปี่ยมรู้ทักษะปัญญา กายนราเข้มแข็ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยา โรงเรียนตามแนววิถีพุทธะและปัญญาอีสาน ในรูปแบบการศึกษาแบบออนแฮนด์
สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆ ชั้นป.3 โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยาที่น่ารักทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับมาเจอครูตาลนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับ คลิปนี้นะครับทำมาขึ้นเพื่อเด็กๆที่มาเรียนซูมไม่ทันนะครับหรือว่าเด็กๆที่เรียนซูมแล้วนะครับประสบปัญหานะครับเรียนไม่เข้าใจนะครับสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้นะครับ วันนี้นะครับครูตาลจะมาต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับในการเรียนรู้ที่4เรื่อง การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ ในหัวข้อเรื่อง เราจะมาขึ้นหัวข้อที่2นะครับการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่นะครับให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 44 นะครับหน้า 44 เนาะ การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับพอเปิดมาแล้วเนาะจะเห็นนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายที่ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันอยู่2ท่าก็คือการเดินต่อเท้าแล้วก็การเดินถอยหลังนะครับปกติการเคลื่อนไหว แบบเคลื่อนที่นะครับ จะเรียนอยู่ด้วยกัน5ท่าด้วยกันนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะเรียนอยู่2ท่าเนาะก็คือมี1การเดินต่อเท้า2การเดินถอยหลังนะครับ เรามาดูนะครับข้อที่1นะครับการเดินต่อเท้านะครับการเดินต่อเท้านักเรียนเห็นในรูปไหมในรูปหน้า44นะครับการเดินต่อเท้ารูปข้างตรงกลางนะครับเห็นไหมผู้หญิงที่ เด็กผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ตรงกลางอยู่ฝั่งอยู่ข้างล่างรูปข้างล่างเลยนะครับรูปข้างล่างที่เป็น ลูกศรชี้ไปข้างหลังเห็นไหมนะครับ ลูกศรที่ชี้ไปข้างหน้านะเดินต่อเท้านะลูกศรชี้ไปข้างหน้านะครับอยู่ตรงกลางนะครับ เขาบอกว่าท่าที่1เดินต่อเท้านะครับให้ยืนกลางแขนนะครับก้าวต่อเท้า ก้าวเดินต่อเท้าไปข้างหน้าโดยใช้ส้นเท้าของเท้าที่ก้าว แตะปลายเท้าของเท้าหลังนะครับเดินต่อเท้าไปเรื่อยๆนะครับให้เป็นเส้นตรงเนาะเราต้องเดินเป็นเส้นตรงนะ ยังไงให้นักเรียนอันดับแรกให้เด็กยืนกลางแขนยืนตัวตรงกลางแขนก่อนนะครับแล้วใช้เท้าข้างที่ถนัดก้าวไปก่อน เอาข้างที่ถนัดก้าวเข้าไปนะครับก้าวไปแล้วทีนี้ก็เอาส้นเท้านะครับส้นเท้าที่เรา ก้าวไป เอามันชิดกับปลายเท้าที่อยู่ด้านหลังนะครับเอามันชิดกับปลายเท้าที่อยู่ข้างหลังพอชิดแล้วเราก็เปลี่ยนอีกข้างนึงก้าวไปแล้วก็เอาส้นเท้าข้างที่เราเปลี่ยนชิดกับ ปลายเท้าที่อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้เป็นเส้นตรงนะครับอันนี้คือการเดินต่อเท้านะครับทำเหมือนเราเดินจงกรมที่เด็กๆชอบเดินต่อเท้าไปเรื่อยๆนะแบบนั้นเลยนะครับ ต่อมาท่าที่2ท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ การเดินถอยหลังนะครับการเดินถอยหลังก็ยืนกางแขนเหมือนเดิมนะครับยืนกางแขนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดินถอยหลังโดยให้ปลายเท้า นะครับที่ก้าวถอยหลังนะครับไปแตะส้นเท้าของเท้าที่อยู่ข้างหน้านะครับเดินต่อเท้าถอยหลังไปเรื่อยๆให้เป็นเส้นตรงนะครับทำตรงข้ามกับท่าแรกเลยนะครับ ท่าแรกเราเดินเอาก้าวไปข้างหน้าใช่ไหมเราเอาส้นเท้า แตะใช่ไหมที่ปลายเท้าใช่ไหมแต่อันนี้นะครับให้เรา เอาเท้านะครับก้าวไปข้างหลัง จากที่เราเอาส้นเท้านะครับ ไปแตะปลายเท้าใช่ไหมเราก็เอาปลายเท้าทีนี้เราก้าวมาข้างหลังเราเอาปลายเท้าไปแตะที่ส้นเท้าของเท้าข้างหน้านะครับเอาปลายเท้าไปแตะที่ส้นเท้าของเท้าข้างหน้านะครับพอเสร็จแล้วก็เอาสลับเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมแตะ ปลายเท้าไปแตะส้นเท้าที่อยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับถอยหลังไปเรื่อยๆมันก็ทำเป็นเส้นตรงนะครับอันนี้คือการเดินถอยหลังนะครับสำหรับ วันนี้เนาะก็ครบ2ท่าแล้วนะครับพอครบ2ท่าแล้วครูตังก็มีใบงานให้ทำนะครับนักเรียนเตรียมสมุดแล้วก็เตรียม กระดาษขึ้นมาเลยนะครับใบงานที่7นะครับหน่วยที่ 3.3 การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับในท่าเดินต่อเท้าและเดินถอยหลังนะครับคำชี้แจงนะครับนักเรียนสังเกตเห็นภาพและร่วมกันสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับโดยตอบคำถามดังนี้นะครับในภาพนั้นครับมันจะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับ ข้อที่1นะครับจากภาพหญิงสาวกำลังทำกิจกรรมอะไรนะครับจากภาพหญิงสาวกำลังทำกิจกรรมอะไรเห็นไหม เขาเรียกว่าเดินไต่เชือกนะครับเดินไต่เชือกคำตอบคือเดินไต่เชือกนะครับอันนี้คือทำการเดินไต่เชือกนะครับฝึกการทรงตัวนะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับ จากภาพนักเรียนคิดว่ามีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับคำตอบก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับนักเรียนก็ตอบว่าข้างหน้านะครับข้อที่3การเคลื่อนที่มีความหมายมีความยากเพราะอะไรนะครับการเคลื่อนที่มีความยากเพราะอะไรตอบนะครับขนาดของเชือกที่เล็กนะครับทำให้พื้นที่ในการเดินน้อยนะครับมันก็ทำให้เราเดินยากเดินลำบากนะครับอันนี้คือคำตอบเนาะขนาดของเชือกที่เล็กนะครับทำให้พื้นที่ในการเดินน้อยนะครับข้อที่4นะครับอวัยวะในร่างกายที่ช่วยสร้างความสมดุลในการเคลื่อนที่ อวัยวะใดในร่างกายนะครับ ช่วยสร้างความสมดุลในการเคลื่อนที่นะครับคำตอบก็คือแขนนะครับ การทรงตัวนะครับ ถ้าเกิดเราจะไต่ไปในพื้นที่ที่แคบๆหรือว่า ไต่เชือกไต่ไม้ที่มันแคบๆนะครับ ให้นักเรียนกางแขนออกเลยนะครับ มันจะช่วยในการทรงตัวของเรานะครับอันนี้คือข้อที่4นะครับตอบแขนนะครับ ข้อที่5นะครับกิจกรรมนี้นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติเอง ได้หรือไม่เพราะอะไรนะครับคำตอบก็คือได้นะครับ เพราะมีความ ไม่ใช่ได้นะ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ตอบว่าไม่ได้นะครับ เพราะมีความอันตรายอาจทำให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ เพราะว่ามันเป็นการไต่เชือก บนหน้าผานะครับเขาเชื่อมระหว่างหน้าผาอีกหน้าผาหนึ่งไปอีกหน้าผาหนึ่งแล้วก็มีเชือกอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วเขาก็ไต่นะครับ มันไม่มีอะไรจับนะครับ มันจะทำให้เราเกิดอันตรายนะครับ เราไม่ควรไปลอกเลียนแบบนะครับ หรือว่าไปฝึกปฏิบัตินะครับ ต้องเกิดการชำนาญจริง ๆนะครับ คำตอบข้อที่5นะครับสุดท้ายนี้นะครับ พอนักเรียนเสร็จใบงานที่ 7 แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ่ายรูปนะครับ หรือว่านักเรียนนะครับ ถ่ายเองก็ได้นะครับ ถ่ายมาส่ง ในไลน์ส่วนตัวของครูประจำชั้นนะครับ พอ มันจะได้ง่ายต่อการ ตรวจนะครับ พอส่งแล้วนะครับคุณครูก็จะให้คะแนนใช่ไหม สุดท้ายนี้นะครับ ท้ายคลิปก็จบลงแล้วนะครับครูตาลก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ บ๊ายบาย